ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แอดมินหนูน้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 12 ตุลาคม 2566 สวัสดีแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปต่อแนวทางเลขฮานอยมัดรวมเด้อจ้าเด้อ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ อันนี้รัฐบาลไทยพี่น้อง 16 ตค ล่าง 10 ประตู ล่างเท่านั้นตัดเหลือให้ 4 คู่ วางให้แล้วเด้อท่านผู้ชม วางให้แล้วนะคะ ไปเบิ่งในคลิปใดค้นหาเบิ่งในคลิปใดเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ บนเท่านั้น 13 ประตู เจาะเน้นให้ 4 คู่ วางให้แล้วนะคะ วางให้ไปแล้วเด้อท่านผู้ชม ใครยังไม่เห็น เข้าไปเบิ่งในคลิปได้ หรือว่าจะเบิ่งในคลิปนี้ได้เลยท่านผู้ชม อันนี้คือเลขฝันเด้อจ้าเด้อ เลขฝันของแม่แอดมินหนูน้อย โทรมาบอก เลขฝัน ฝันว่าได้ขายปลา กิโลละ180 บาทเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั้นฝันว่าได้ขายปลากิโลละ20 บาท เลขออก2002ท่านผู้ชม เลขออก02งวดนี้แม่ได้โทรมาบอกแล้วเด้อจ้าเด้อ วัง 2-3 มื้อ ฝันว่าได้ขายปลาอีกแล้ว กิโลละ180 บาทเด้อท่านผู้ชม งวดนี้แอดมินหนูน้อยแตกให้พร้อมคือ 1810 และ 80 ลงให้แล้วทุกช่องทางเด้อท่านผู้ชม แล้วก็จะย้ำในทุกๆคลิป ในคลิปเลขฮานอยที่ลงเด้อจ้าเด้อ บางท่านเพิ่นก็บ่เห็นเนาะจ้าเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทาง กันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อวานนี้ลาวแตกเด้อจ้าเด้อ นอยแตกลาวแตกท่านผู้ชม ฮานอยและลาวแตก ท่านใดสนใจยาสีฟันกาแฟ 0926325513 เด้อจ้าเด้อ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินแนะนำลองใส่ยาสีฟันสมุนไพร กับแอดมินหนูหน่อยเบิ่งเด้อท่านผู้ชม แล้วก็จะมีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อจะมี2แบบนะคะจะมีโมโนและเขาชะงุม เขาชะงุมจะเป็นตัวนี้เด้อท่านผู้ชมที่มีหลักใหม่ เขาชะงุมสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดท่านผู้ชม ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึด ส่วนโมโนตัวนี้นะคะสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นจะช่วยในเรื่องบำรุงสายตาและ ผิวพรรณสว่างกระจ่างใสขึ้นเด้อจ้าเด้อหากท่านใดสนใจ 0926325513 โทรเข้ามาสั่งได้เลยท่านผู้ชม กาแฟ1กล่อง ราคา225 บาทสั่ง2กล่อง450 บาทส่งฟรียาสีฟัน หลอดละ190 บาท2หลอด380 บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทย แบบโอนเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่โอนส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเด่น2วิ่งรูด2 2บ่มาเด้อท่านผู้ชม2ไม่มาตามนัดท่านผู้ชม เข้าไปที่เด่น3 39รอบ VIP เด้อจ้าเด้อเข้าไปที่39รอบ VIP ท่านผู้ชมเด่นเน้นเจาะนะคะเข้าใน6ชุดเด่นเน้นเจาะ เจาะวิ่งรูดบ่เข้าแต่ว่าเจาะเข้า6คู่เด่นเด้อท่านผู้ชม เข้าไปที่39ตัวตรงรอบ VIP ท่านผู้ชมลาวพัฒนาแจกไปที่29ตัวกลับเด้อจ้าเด้อ29ตัวกลับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เขา ฮานอยรอบหนึ่งแล้วก็ลาวพัฒนานำท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ถือดีใจนำเด้อจ้าเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องแอดน้อยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกขามโฆษณาให้นำในเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวม ประจำงวดวันที่ 12 ตุลาคม 2566 เลขจับวินนะคะ 1 2 0 3 4 7 นะคะ เลขจับวินนะคะ เด่น 1 และ 2 วิ่ง 2 รูด 2 นะคะ วิ่งรูดนี่เจาะว่าเขาลายมือแล้วเด้อท่านผู้ชม สิมาตัวที่ บ่เจาะเนาะจ้ะเนาะ 6 คู่เด่น 1 2 1 4 2 0 2 3 2 4 และ 27 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เน้นย้ำคือเก่านั่นละท่านผู้ชม 15 คู่วินไปกลับบนล่างด้วย ถ้าเลขเขาในตาราง ได้กำไร อยู่เด้อจ้าเด้อได้กำไรแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อท่านผู้ชม ถ้ารอบพิเศษบ่มา ตามปกติ แต่ว่าทุกครั้งก็อย่าลืมทบทุนไปด้วยนะคะ ท่านใดที่เล่นเป็นเพิ่นรู้อยู่แล้วว่า ต้องทบทุนไปนำเด้อจ้าเด้อ พิเศษไม่มาให้ตามปกติ ปกติไม่มาตาม VIP ตาม VIP นี่ จะได้ทุนคืนนะจ๊ะเนาะ ถ้าอยากได้กำไรก็ทบเติมไปอีกเด้อท่านผู้ชม คิดคำนวณเบิ่งว่า เสียกำไรเท่าใดก็ทบไปเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางนี่ท่านผู้ชม ถ้าเอาเมิดสุคู15คู่วินเนี่ย แทบจะบ่ค่อยหลุดเด้อท่านผู้ชม นานๆถึงจะหลุดนะคะ สิบ่ค่อยหลุดดอกท่านผู้ชม ถ้าเฮาบ่เลือกคู่ซื้อ ถ้าเฮาเอาหมดทั้ง15คู่เนี่ย จะไม่ค่อยหลุด แต่ว่า ถ้ารอบไหนไม่มาก็คือทบทุนไปด้วยเด้อจ้าเด้อได้ซุมื้อได้ลุ้นซุมื้อละท่านผู้ชม ได้เฮทุกวันแน่นอน ถ้าแนวทางตัวเลขหลุดไปเด้อท่านผู้ชม ถ้าแนวทางเลขตารางนี้หลุดไป เมื่อใดก็สร้างท่านผู้ชม ถ้าหลุดไป ก็จะไม่เคยหลุดซ้ำ เมื่อทัดมาเขาจะบ่เคยหลุดซ้ำเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ